เจอกับ user 118647 นะ โอเค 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 ได้ครองเรือนะ แต่ว่า ก็ยังไม่ชนะง่ายนะครับยังต้องเบียดมาครับ Not sure what to do. เอาใหม่ โอเคนะ เราต้องรอเขาเดินก่อนนะว่าเขาจะเดินไป โอเคคู่ต่อสู้เรานั่งคิดนานอยู่นะ So let's see. โอเคเขาถอยมานะ ซึ่ง ผมว่า อืมฮึ เอ่มผมไม่รู้เขาทำไปทำไม โอเค maybe ควรจะสไลด์เข้ามานะ เราต้อง defense 999 นะครับสำหรับเกมนี้ โอ้ ถอยเม็ดนะ ถอยโคนนะครับ โอเค ลุกเวียดนะครับ เวียด possible นะครับ เขาเดินเรือตรงนี้ กดดันเบี้ยตรงนี้ โอเคเขาดูขุนผูกนะ ต้องตามม้ามา defend นะครับ คู่ต่อสู้เราเล่นในลักษณะของการตั้งรับนะ ก็เป็น playable นะครับ เป็นโคนก่อนนะครับ Not an easy task to win นะครับ โอเค โอเค ผมว่าก็ดูดีนะ อย่างน้อยๆผมก็ได้นิดนึงนะ Little bit but at least I get something. Not much. ว้าว เขาทำอะไรของเขานะ เขาให้เราปลูกนะครับ โอ้เขากินเรือผมนะผมเบลอนะครับ Oh my gosh แล้วเมื่อกี้ผมขึ้นเรือไปก็จบแล้วนะ โอเค ผมเบลอนะเกมนี้ โอเค ผมจะต้อง defense 999 นะครับ เพื่อเอาเสมอนะครับ Oh my god เกมนี้เรา blunder แบบ น่าเกลียดมากเลยนะ Oh my gosh งงมาก ตัว โอเค แต่เราคงไม่แพ้หรอก แต่ว่า เพราะเราดีกว่านะครับ แต่ว่า to win นั้นคงไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เราเสียตัวสำคัญไป เสียเรือนะครับทำให้เราไม่มีเรือในการเล่นนะครับ ซึ่งเรือเนี่ย สำคัญมากนะครับ ตรงนี้เรามีเม็ดนะ ซึ่งเม็ดตัวนี้ของผมมันทำงานได้ดีนะครับ มันทำให้ผมไม่ต้องกังวลนะครับ ผมต้องพยายามหาทางเสมอนะ แต่ถ้ากลับมาชนะได้นี่ถือเป็นปาฏิหาริย์นะครับ เพราะว่าหมากเราไม่ได้เปรียบ Impossible to win นะครับ สวยงามมากนะตัวผมว่าตัวหมากของผมเนี่ยมัน very good นะ It's so strong ถ้าเกิดเรามีเรือผมว่าเราชนะแต่ว่า โอเคอ๋อผมเดินมาไม่ได้เพราะว่า ผมโดนกดผมอยากเดินมามานี่ ผมมาได้แล้ว Something like this นะครับ Should be okay นะครับ Be fine. ก็ว่าอยู่ว่าทำไม เขาไม่เดินอย่างที่ผมคิดนะ นี่เราเดินแบบบุกครับจริงๆผมสามารถเดินที่จะเอาเสมอได้เลยนะครับเพราะว่าผมสามารถตั้งโครงได้แล้วครับ ผมไม่น่าชนะได้เพราะเขาเป็นผู้เล่นเรตติ้งระดับ 1,765 นะครับ แล้วผมพลาดเรือให้กับเขา too much นะครับ too much so หาเสมอได้ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะ โอเค เพราะจริงๆถ้าเป็นตามหลักควรจะแพ้นะ โอ้เขาเดินอะไรอ๋อเดินมานะ Oh my what is this Thank you my friend นะครับที่เขาให้ลองหงายนะครับซึ่งจะทำให้หมากของผมนั้นสบายขึ้นนะครับ โอเค มากินลูกไหมมากิน แต่ว่าผมไม่ได้ชอบตรงนั้นเท่าไหร่เพราะว่า เบี่ยงจะหลุด คิดว่ามาแต่มากินผมก็จะไม่แพ้เหมือนกัน ไม่กินผลขึ้นไม่ มาไม่กินดี อันนี้คือนะ ชิวๆ Define for black นะครับ Very completely fine here. โอเค มาลูกขุนขึ้นมา and that's so good. ขุนเข้าไปน่าจะน่าสนใจนะครับ โอเค มัน a little bit นะ มันเวียด มันจะค่อนข้างแปลกๆนิดนึง แต่ว่าโอเคนะ มันน่าจะมีลูกจนด้วย something เพราะถ้ามีเรามาเข้าไปลูกเขาขุนปิ้นออกมา that is not okay โคนมาตัวนี้ก็ไม่เป็นไร เรามีลูกก่อน โอเค and this is winning now. โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ หลังจากที่เราเผลอให้กินเรือไป เรากลับมาชนะนะครับ ว้าวเป็นเกมที่ตึงอยู่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดสนใจหนังสือคอร์สเรียนเพื่อจะไปศึกษาหรือสนับสนุนผมก็สามารถทำได้นะ เรามีซื้อด้วยกันทั้งหมด2เล่มนะ อันนี้คือเล่มนี้คือเล่มที่1นะครับ มาขวาตีมาเทียมคู่กลาง ส่วนนี้คือเล่มที่2นะครับ มาขวาตีมาเทียมคู่กลางท่าไม่ตาย ซึ่งเรามีคอร์สด้วยนะ แล้วคอร์สเราก็มีหลายคอร์ส แต่คอร์สที่ผมแนะนำก็มีอยู่2คอร์สก็คือว่ามาขวาตีมาเทียมคู่กลางซื้อพร้อมหนังสือ2เล่มยกเซตมันก็จะได้ในราคาแบบลดราคาเลย1990ทั้งรวมทั้งสองรวมทั้งหนังสือและคอร์สนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกคอร์สหนึ่งที่น่าสนใจก็คือม้าขวาสู้ทุกรูปนะราคา1990อันนี้ก็จะเป็นม้าขวาเราเล่นได้กับทุกรูปเลยในแบบที่ได้ key idea นะสำหรับผู้เล่นทั่วไปที่ไม่ใช่ pro player แต่ว่าเล่นเราจะทำให้โอเคเล่นจะสู้กับมือโปรได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ